โอเคครับทุกคนก็ ก็มาพบกับผม ออมสิน เกมเมอร์ เกมมิ่ง ครับผม ก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ใครมี ใครมีเอ่อ ใครมี ใครมีร้านแบบร้านดีๆ ร้านแบบ ร้านที่เขาทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำโลโก้ก็บอกผมด้วยนะ อ๋อ อันนี้ผมไม่ใช่พี่ ผมไม่ใช่พี่ดิวครับ ครับครับ ผมยืมรหัสพี่แกมาเล่น ครับครับ แม่กะจะเฉลยคนดูแต่แม่งไม่ทัน ผมยืมรหัสพี่ดิวแกมาเล่นนะครับทุกคน ดูดูท่าเต้นดิ มีท่าเต้นอะไรบ้าง รีวิวรหัสนะครับ รีวิวรหัส ถ้าเต้นไฮไลท์ท่าไหนได้บ้าง เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะ อันนี้เอาไปทำไฮไลท์ได้ เย่มาแล้ว จานคิง <coughs> จานคิงคือใคร ทำไมรู้จักจานคิง รู้จักได้ไงอ่ะ ดีครับทุกคน ดีครับ จานคิงรู้จักได้ไง รู้จักได้ไงอ่ะ ไปเห็นมาจากไหน ไปเห็นมาจากไหนครับ ไหนขอดูหน่อยดิ พี่ลงไฮไลท์ยัง ยังครับ ยังไม่ได้ลงครับ ลงประมาณไม่วันพุธก็วันศุกร์ครับ โอ้ย โดนยิงหัวเลย คมคม ผมเองครับ อ้าวจัด อ๋อ อ๋อ โอเคครับ โอเค ลืมไปเราให้อะไรช่อง เอ้ย เราให้ช่องเขา อ๋อ ครับครับ เราให้ชื่อช่องเขานี่หว่า โอ้ย ทำไมไม่ล็อกวะ โอ้ เดี๋ยวไป solo rank ให้พี่ดิวก่อนนะ เดี๋ยวเล่นนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมไป solo rank ให้พี่ดิวแล้วก็มาเล่นกับคนดู เอาไอดีพี่ดิวแหละเล่น อะไรของเขาครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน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  เกินไปเกินไป โอ้โหไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยคนเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วสโคบไปเม็ดเม็ดละเม็ดละตัวเลยไอ้เหี้ยผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าโปรแน่คนเนี้ยเดี๋ยวผมให้เขาฆ่าก่อนแล้วเดี๋ยวดูนะ โอ้ยเฮียงัดไม่ขึ้นเมื่อกี้ นี่งัดไม่ขึ้นนี่แน่คนเนี้ยคนเนี้ยโปรวะเนี่ย ลองดูดิยังอยู่ใกล้ๆเขาดิ รอดูรอดูรอดูทุกคนรอดูโอ้โหไอ้เชี่ย <laughs> โอ้ยตั้งไอ้วอลไกลยังวะ ทำไมงัดไม่ค่อยขึ้นแล้ววะ เอ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอน เข้ามากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เสียงผมเป็นไงบ้างดังดังเบาอะไรไหม เดี๋ยวอีกอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวพอละ นี่เวอร์เกิน โอ้โหพอละพอละ วอร์มมือแค่นี้แหละ อ๋อ เสียง เสียงในเกมไม่มีนะ ใช่ปะ เออ เสียงในเกมไม่มีนะ เสียงในเกมมันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเสียงในเกมไม่ไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมแก้ไขให้ โอ้โห skill ยังเป็น skill สร้างห้องอยู่เลย ไม่ไป stream เฟซ เอ่อ เฟซก็อยาก stream นะครับ แต่ ผมขอดัน YouTube ก่อนเนาะ เฟซก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดันทีหลัง เฟซดันอยู่ เฟซดันอยู่ เครื่องผมการ์ดจอมันไม่แรงนะ เลยแบบว่า แบบ stream หลายๆอันหลายๆอย่างไม่ได้ ทุกอย่างดีหมดเลย ยกเว้นการ์ดจอ การ์ดจอแบบ กำลังพยายามแบบจะเก็บตังค์ซื้อการ์ดจออยู่นะ เสียงในเกมมันไม่ได้ยินอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เสียงบั๊กปะ เออ เหมือนเสียงบั๊กอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกรอบนึงในเกม ดันเสียง ฮัลโหล test test อ่ะ ดันเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาไมค์ย้ายไปก่อน ดันเสียงให้มันดังขึ้นก่อน test test หนึ่งสองสามสี่ ดันอีก ดันอีก ไม่พอ ไม่พอ โอเค โอเค พอแล้วครับ test โอเคครับ แค่นี้แหละ พอละ ทำไมมันนานจังวะทุกคน แต้มก็ไม่ได้แต้มดึงไก่นะ มันแบบ แค่ Diamond ไอ วี อยู่นะ ทำไมมันนานจังเลย ได้ละ ได้ละ เออ อันนี้มันบั๊กทุกคน ผมต้องขอปิดเปิด stream ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดเปิด stream ใหม่เนาะ หรือว่าปิด หรือว่าไม่ปิดวะ เดี๋ยวแป๊บนึง มัน มันเสียงมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเปิด stream ใหม่นะทุกคน